สวัสดีค่ะ วันนี้มีที่สวยๆมารีวิวกันอีกแล้วนะคะสำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะ ก็จะเป็นที่ดินสวนมะพร้าวค่ะ อยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ก็เป็นเอกสารโฉนดคุดแดงค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ก็จะอยู่ใกล้กับถนนเพชรเกษมเพียง หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรเองค่ะ และใกล้อำเภอกุยบุรีไม่เกิน สาม กิโลเมตรนะคะ จากแปลงที่ดินนะคะ เดินทางไปถึงโรงพยาบาลกุยบุรีนะคะ ก็อยู่ราวๆไม่เกิน สอง กิโลเมตรค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ เนื้อที่ หก ไร่ สาม งาน สี่สิบสอง ตารางวาค่ะ เป็นเอกสารโฉนดคุดแดงนะคะ แล้วก็ด้านหน้าที่ดินเนี่ยจะติดถนนสาธารณะยาวไปสุดที่ดินเลยค่ะ แปลงนี้ค่ะเป็นสวนมะพร้าวนะคะ ก็มีมะพร้าวอยู่ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ก็จะมีต้นมะพร้าวไม่เต็มพื้นที่ค่ะ ก็จะมีพื้นที่ว่างเปล่าที่สามารถปลูกพืชอื่นได้ด้วยค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ก็อยู่ห่างจากตัวเมืองซึ่งเป็นตัวอำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์นะคะ ก็อยู่ราวๆประมาณ ยี่สิบห้า กิโลเมตรค่ะ และจากจุดนี้นะคะ ไปทะเลก็อยู่ราวๆประมาณ หก กิโลเมตรค่ะ เส้นทางการเดินทางนะคะ ก็สะดวกสบายค่ะ เพราะว่าติดถนนเพชรเกษมเลยนะคะ โซนนี้ แปลงนี้ค่ะ เราก็ขายพร้อมกับสิ่งปลูกสร้างนะคะ ซึ่งจะมีโรงเรือนที่ทำมะพร้าวค่ะ ก็จะแถมให้ฟรีเลยค่ะ เนื้อที่ หก ไร่ สาม งาน สี่สิบสอง ตารางวาโฉนดคุดแดงนะคะ ก็ถนนด้านหน้าเป็นถนนสาธารณะ ซึ่งกว้างอยู่ราวๆประมาณ สี่ถึงห้า เมตรค่ะ จากเพชรเกษมเข้ามา หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรนะคะ ก็จะเห็นแปลงที่ดินค่ะ ซึ่งเป็นสวนมะพร้าวค่ะ ตรงนี้ก็จะเดินมาหน้าที่ดินนะคะ เราไปเดินดูรอบๆกันค่ะ แปลงที่ดินของเรานะคะ ด้านข้างแล้วก็รอบๆแปลงที่ดิน ซึ่งยาวไปจนถึงท้ายที่ดินนะคะ ก็จะมีเหมืองเล็กๆ ซึ่งเป็นคลองชลประทาน ซึ่งเป็นคลองไส้ไก่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นคลองดินค่ะ ซึ่งสามารถส่งน้ำเข้ามาใกล้พื้นที่ของเราได้ค่ะ และแปลงที่ดินนะคะ ทั้งหมดก็จะเป็นต้นมะพร้าวทั้งหมดเลยค่ะ ซึ่งอายุมะพร้าวก็อยู่ราวๆประมาณ แปดถึงสิบ ปีค่ะ ต้นมะพร้าวนะคะ ก็เป็นสายพันธุ์ของทับสแกค่ะ ก็จะเป็นลูกป้อมแล้วก็ให้ผลผลิตทั้งหมดแล้วนะคะ ก็สามารถที่จะเก็บมะพร้าวได้ทั้งหมดพื้นที่เลยนะคะ แล้วก็มะพร้าวพันธุ์นี้จะเป็นลูกป้อมเนื้อหนานะคะ ก็จะให้น้ำหนักเนื้อได้ดี แล้วก็มะพร้าวในสวนก็จะเป็นมะพร้าวแกงนะคะ ซึ่งจะเป็นพันธุ์ทางทับสแกค่ะ ก็ให้ผลผลิตได้ดี แล้วก็ดกทุกต้นเลยนะคะ สำหรับผืนนี้ค่ะ ก็สามารถที่จะเก็บผลผลิตได้ทุกๆเดือนเลยค่ะ เพราะว่ามะพร้าวเนี่ยให้ผลผลิตหมดแล้วค่ะ เราเดินดูแปลงที่ดินรอบๆนะคะ ก็ปรับพื้นที่ให้สวยปรับทำหญ้าแล้วก็ต้นไม้นะคะ ก็จะทำให้ดูเตียนโล่งเห็นพื้นที่กว้างๆค่ะ ด้านซ้ายมือนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าเป็นคลองดินนะคะ ซึ่งที่บอกว่าเป็นเหมืองรอบๆพื้นที่นะคะ ก็จะเป็นคลองดินซึ่งเป็นคลองไส้ไก่ค่ะ แล้วก็ถัดไปก็จะเป็นแปลงเพื่อนบ้านใกล้เคียงนะคะ ในละแวกนี้ค่ะ ก็ยังไม่มีสิ่งปลูกสร้างใดๆนะคะ ซึ่งเป็นพื้นที่สวนเกษตรติดกันทุกแปลงเลยค่ะ ด้านซ้ายขวาหน้าหลังนะคะ แล้วก็พื้นที่ตรงนี้เนี่ยหกไร่กว่าจะเป็นพื้นที่ที่เป็นต้นมะพร้าวทั้งหมดค่ะ แล้วก็มีพื้นที่ว่างที่สามารถจะปลูกพืชอื่นๆได้ค่ะ ตรงนี้ดินดีนะคะ สามารถที่จะปลูกพืชล้มลุกหรือว่าพืชยืนต้นได้ค่ะ ก่อนหน้านี้เราเคยปลูกต้นส้มโอ แล้วก็เป็นต้นว่านหางจระเข้นะคะ ก็จะทำให้ได้ผลผลิตดีค่ะ ดินฟูดีนะคะ ตรงนี้จะเห็นได้ว่าต้นมะพร้าวนะคะ ก็จะดกดีนะคะ เกือบทุกต้นเลย แล้วก็บางส่วนเนี่ยเราซ่อมต้นมะพร้าวเล็กแล้วค่ะ เราเดินดูรอบๆพื้นที่นะคะ รอบพื้นที่ชายเหมืองของเราท้ายที่นะคะ ก็จะเป็นต้นมะพร้าวรอบๆเลยค่ะ พื้นที่ตรงนี้นะคะ ด้านหน้าที่ติดถนนสาธารณะยาวไปตลอด อ่า พื้นที่เลยนะคะ มีความกว้างอยู่ราวๆประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรได้นะคะ และมีความลึกนะคะ ประมาณ แปดสิบ เมตรถึง หนึ่งร้อย เมตรนะคะ พื้นที่ทั้งหมด หก ไร่กว่าค่ะ ตรงนี้ก็จะเห็นได้ว่าต้นมะพร้าวเนี่ยดกเกือบทุกต้นเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นทลายมะพร้าวใหญ่เลยค่ะ มะพร้าวก็จะให้ผลผลิตนะคะ แล้วก็สามารถที่จะเก็บได้ทุกๆเดือนค่ะ ด้านหน้าจะมีโรงเรือนหนึ่งโรงเรือนนะคะ ก็จะยกโรงเรือนให้ด้วยค่ะ พื้นที่ตรงนี้นะคะ ก็จะใกล้แหล่งชุมชนค่ะ ไม่ไกลจากโรงเรียนค่ะ และจากจุดนี้นะคะ เดินทางไปองค์การบริหารส่วนตำบล หรือว่าหน่วยงานราชการก็จะใกล้มากเลยนะคะ ราวๆประมาณ สอง กิโลเมตรค่ะ จากจุดนี้นะคะ เดินทางไปสี่แยกกุยบุรีก็อยู่ราวๆประมาณไม่เกิน สาม กิโลเมตรค่ะ เส้นทางการเดินทางสะดวกสบายนะคะ เพราะว่าเป็นถนนลาดยาง ถนนเพชรเกษมเส้นเมนหลัก เป็นขาล่องใต้ค่ะ อันนี้ก็จะเห็นได้ว่าเป็นดิน เมื่อวานนี้ฝนตกใหม่ๆนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าดินเนี่ยดีมากๆนะคะ เป็นดินที่ฟูสามารถปลูกพืชต่างๆได้ ในแปลงนะคะ ก็จะมีต้นมะม่วงบางส่วนนะคะ อยู่ราวๆประมาณ สี่ถึงห้า ต้นค่ะ ก็จะมีต้นมะพร้าวบางส่วนที่เราซ่อมใหม่นะคะ ซึ่งเป็นต้นมะพร้าวที่อายุยังไม่มากค่ะ ยังไม่ได้ให้ผลผลิตค่ะ แปลงนี้นะคะก็จะใกล้เพื่อนบ้านซึ่งจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นลักษณะโคกหนองนาด้วยนะคะ ก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวแบบเชิงธรรมชาติค่ะ และจากจุดนี้นะคะก็ไม่ไกลจากสถานีรถไฟค่ะ สามารถที่จะเดินทางไปสถานีรถไฟอยู่ราวๆประมาณ สามจุดห้า กิโลเมตรค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะก็จะติดที่ดินอีกแปลงหนึ่งซึ่งเป็นที่ดินของเราเองเนื้อที่ สิบ กว่าไร่นะคะ รวมผืนใหญ่แล้วก็จะประมาณ สิบเจ็ด ไร่ค่ะ ซึ่งท้ายที่ดินก็จะติดกับเพื่อนบ้านใกล้เคียงและด้านหน้าก็จะเป็นเพื่อนบ้านใกล้เคียงค่ะ ด้านหน้าที่เราเห็นเป็นวิวภูเขานั้นนะคะ ก็จะเป็นถนนเพชรเกษมค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรค่ะ เราก็จะเห็นวิวภูเขาตรงด้านหน้าค่ะ อันนี้เราก็จะเดินรอบๆแปลงที่ดินนะคะ ด้านซ้ายมือของเราสุดแปลงที่ดินเนี่ยที่เป็นต้นมะพร้าวนะคะ ก็เป็นสุดแปลงที่ดินค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสุดแปลงตรงนี้ก็จะมีแนว แนวหลักโฉนดอยู่ตรงจุดนี้นะคะ อันนี้เราเดินให้เห็นบรรยากาศรอบๆของแปลงที่ดินค่ะ อันนี้ก็จะเป็นด้านท้ายที่นะคะ ก็จะมีต้นมะม่วงอยู่บางส่วนค่ะ เส้นทางการเดินทางนะคะ จากกรุงเทพมหานครเดินทางมาถึงที่ดินอยู่ราวๆประมาณ สาม ชั่วโมงครึ่งค่ะ ก็อยู่ราวๆประมาณไม่เกิน สองร้อยหกสิบ กิโลเมตรค่ะ และจากจุดนี้นะคะ เดินทางไปอำเภอหัวหินใช้ระยะเวลาประมาณไม่เกิน หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ แล้วก็จากจุดนี้นะคะ เดินทางไปอำเภอปราณบุรีไม่เกิน สี่สิบ นาทีค่ะ เราสามารถที่จะเดินทางโดยรถยนต์ส่วนตัวหรือว่าจะเป็นรถไฟก็ได้นะคะ มาที่สถานีรถไฟ ในโซนนี้ได้ค่ะ ตรงนี้เป็นโรงเรือนนะคะ ซึ่งเรา สามารถที่จะเก็บผลผลิตมะพร้าวนะคะ มาไว้ตรงนี้ได้หรือว่าจะเป็นที่จอดรถก็ได้ค่ะ ด้านหน้าตรงนี้ที่เห็นก็จะเป็นถนนสาธารณะด้านหน้าของแปลงที่ดินค่ะ และฝั่งขวามือนะคะ ก็เป็นแปลงที่ดินของเพื่อนบ้าน ซึ่งจะเป็นสวนมะพร้าวเช่นเดียวกันค่ะ แปลงนี้ หก ไร่ สาม งาน สี่สิบสอง ตารางวาค่ะ ขายราคาไร่ละ สามแสนสามหมื่น บาทถ้วนนะคะ ค่าโอนคนละครึ่งนะคะ ก็ขายราคาประเมินเลยค่ะ สนใจนะคะ ก็สามารถเยี่ยมชม ที่ดินได้นะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามมาที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ หก สาม หนึ่ง ห้า แปด เก้า เก้า แปด สอง ได้เลยนะคะ หรือจะแอดไลน์ทักไลน์ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ แอด WhatsApp ก็ได้นะคะ ซึ่งจะเป็นเบอร์เดียวกันที่ให้ไว้ค่ะ เดี๋ยวจะวางลิงก์ไลน์ไว้ท้ายคลิป แล้วก็ คิว อาร์ Code ไว้ท้ายคลิปนะคะ ก็สามารถที่จะกดดูรายละเอียดต่างๆของแปลงที่ดินนะคะ เส้นทางการเดินทางแล้วก็ราคานะคะ ซึ่งจะวางรายละเอียดไว้ใต้คลิปให้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นด้านหน้านะคะ ที่เป็นถนนสาธารณะค่ะ ถนนสาธารณะนะคะ จากจุดแรกของแปลงที่ดินไปจนสุดยาวสุดแปลงที่ดินเลยค่ะ แปลงนี้เป็นผืนใหญ่นะคะ มีทั้งหมด สิบเจ็ด ไร่ แล้วเราแบ่งเป็น หก ไร่กว่าและ สิบ ไร่กว่านะคะ สนใจติดต่อสอบถามเยี่ยมชมที่ดินได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ที่ให้ไว้ได้เลย ซึ่งจะเป็นเบอร์เจ้าของโดยตรงนะคะ และสามารถที่จะเยี่ยมชมที่ดินได้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ